ก็เป็นต้นไม้ที่ขุดมาจากอีกฝั่งนะคะท่านผู้ชมบ้านไม้บ้านพักคนงานนะคะ มันเป็นดอกไม้เหมือนบ้านเราท่านผู้ชม ดอกไม้สีสันสวยงามมากนะคะ พี่ก็เลยรู้สึกเสียดายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะ ลองเอามาปลูกดูเนาะเผื่อมัน ไม่ตายนะคะท่านผู้ชมก็ลองดู เสียดายท่านผู้ชม <laughs> ปลูกทำสวนอีกแล้วค่ะวันนี้ ได้แล้วหนึ่งต้นค่ะท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะคะ มันเป็นดอกอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม สีชมพู สีขาวอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมเคยเห็นอยู่บ้านเรานะ แล้วก็เหมือนดอกไม้ป่าแถวบ้านเรา ชวนให้คิดถึงบ้านค่ะท่านผู้ชมก็เลยอยากปลูกไว้ไม่อยากทิ้งนะคะ ก็ทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ทั้งผักก็รวมๆกัน เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม ปลูกมั่วไปหมดแล้วนะคะ <laughs> ช่างมันเนาะก็มีพื้นที่พอปลูกอยู่เล็กน้อยก็ทำไปท่านผู้ชม ได้หลายต้นแล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เยอะเลย ใครรู้ว่าเป็นดอกไม้อะไรบอกด้วยนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้จักค่ะ รู้แต่ว่าตอนไปหาเห็ดนะคะ มันอยู่ในป่า ป่าดอนเห็ดท่านผู้ชม แล้วมันสวยมาก เป็นดอกไม้ป่านะคะ ก็เลยเรียกมันดอกไม้ป่า ปลูกไว้กันคิดถึงบ้านค่ะท่านผู้ชม สวยงามมากนะคะ ก็ ลองดูท่านผู้ชมว่ามันจะรอดไหมคะ เพราะว่าตอนขุดออกมานะคะ ก็ไม่ได้เก็บรักษามัน ปล่อยทิ้งให้มันตาย <laughs> เอ้ แล้วก็มาปลูกดู ปลูกดูท่านผู้ชม Done. Thank you. Oh, one left. <laughs> Right over there.
Which one? Oh,
Yes. <laughs> นึกว่าเสร็จแล้วนะผู้ชม โอเค ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้าย ปลูกตะไคร้เพิ่มเติมนะคะ ทุกท่าน พี่เห็นที่ว่างๆ พี่ก็เลยเอาหัวตะไคร้ที่ชำน้ำไว้นะคะ ทุกคนก็มาปักๆลงไปเลยนะคะ ทุกคน